สบายดีทุกคนสบายดีตอนแรกเนาะ วันนี้เฮาเฮ็ดกินอะไร
ฮะ
วันนี้ทำเมนูอะไรวันนี้
ผัดซี้นใส่อันผักกะหล่ำ
โอ้
กินบ่
มื้อนี้กินข้าวแลงนำกันเด้อทุกคนมื้ออื่นกะ สบกสิได้กลับแล้วเนาะอืม
มาตามอีคนมาตามกด
ฮัลโหลแม่สุ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้อาเฮาเฮ็ดอันเมนู อันนั้นเนาะกินสีมือของ
คำหลาเด้
คำลาเนาะว่าสิเฮ็ดเมนู
อ เอาเฮ็ดยัง
ซีนจะแซ่บอร่อยหรือเปล่าเนาะ
เอาพี่น้องเอา
เตรียมเอิญโรงพยาบาลได้เลย
สวัสดีค่ะน้องคำหลาเฮ็ดหยังให้ พี่สายฝนกินน้อมื้อนี้
ผัดผัก
คั่วซีน
ได้หยังได้หยังกินแลง
คั่วซีนกินแลง
คั่วซีนพี่น้อง คำหลาลงมือเองอะไรมื้อนี้เฮ็ดกับข้าวแลง
เอ๊ะ
ซีนก็คือว่ามีบ่
เด้ซีน
มีซีนมีกะหล่ำอยู่ลูกเห็ดกิโล
ผัดกะหล่ำแล้วมั้งพี่น้อง
ซี้นหมู สามปีเลย ที่คอยซื้อตั้งแต่ไปเวียงคุณพี่น้องเอ้ย
แบบบ้านๆเด้อพี่น้องครัว ครัวแบบบ้านๆใช้
ครับตั้งแต่มือลาไปจ่ายตลาดไป
ใช้เตาถ่าน นี่เอาเมืองพี่เดิน
เฮ็ดเมนูซีนก็ไม่หยัง
นี่
ผักทอดไข่
ก็ ฮะ
ทอดไข่
ทอดไข่ปิ้งไก่
ทอดไข่
ปิ้งทอดไข่ปิ้งไก่โอเคเนาะ
โอเค
กินได้บ่อ้าย
ได้โอ้อยู่เวียงก็ยังกินแบบนั้น
ทอดไข่กับปิ้งไก่แล้วก็คั่วเนื้อพี่น้อง
เพราะว่าเฮ็ดเป็นแต่ซ้ำนั้นเด้
หึ
เฮ็ดเป็นแต่ซ้ำนั้นเด้แม่นบ่
โอ้ยรอแรงมาก
ได้ได้เป็นอยู่
ต้มหยอกต้มยำก็เป็นนะ
ทอดไข่น้องน้องคำล่าทำส้มตำอร่อยมากนะคะได้ชิมแล้ว น้องคำล่าให้ส้มตำแซ่บพี่น้อง
เตรียมเอิญรถโรงหมอได้เลย
มีสูตรเด็ด
แต่สู้เฮ็ดอ่า
สวัสดีแม่
แต่สู้เฮ็ดจางแต่สู้เฮ็ดจางหลายเด้อแม่กินเค็มนำบ่ได้
<laughs> สวัสดีแม่แม่วีไลพร
สบายดีแม่
สวัสดีเด้
ก็ไม่ได้ได้แบบอย่าชูเห็ดจางอะไรเด้อกินเค็มบ่ได้
อ
แสดงว่าบ่อยากให้เห็ดเค็ม
อ้าย ยังบ่รู้ความหมายไปถามผู้เฒ่า
เออ
คันเค็มได้ก็จะเอาลงวัด
อันกันเจ้ากันเจ้าเว้าเว้าใส่กัน
อืม
แต่สู้เฮ็ดจางหลายเด้อกินเค็มนำบ่ได้
เออ
เค็มหลายก็คือ
เออ
ก็เค็มหั่นล่ะ
หั่นเนื้อหมูพี่น้อง หั่นผักหั่นผัก
ความหมายของว่าเฮ็ดเค็ม แจ๊สซี่
มีดก็เข้า
บ่มีมีดอันอื่นซะบ่ อืม โอ้ยอันนี้บ่ไข่
มีหลายมีดอยู่
เอ้า
ตัดหนึ่งตัวเองกันค่ะ
มีดนี่ เดี๋ยวค่อยสิทอดไข่เด้อ
ว้าย
พี่ฝนสิทอดไข่
ทำเป็นเหรอ
โอ้เป็นสิ
ว้ายป่านนั้นหัวหน้าบ้านในสู่
ทำไม่เป็นเหรอ
ฮะ สายฝน
ก็เดี๋ยวอ่าสลาย
คำล่าหั่นเนื้อสายฝนทอดไข่
ไอ้ฝนอยู่แต่อยู่คนเดียวก็เดี๋ยวแฮงเฮ็ดกินเก่งบ่แม่นบ่คันอยู่คนเดียว
กับข้าวมื้อเย็น
เฮาบ่อยากฮอดเขาเว้าตามจริง
แล้วใส่อย่างไรได้นี่ฮะ
ใส่เบิดแล้วอ้าย มีแต่ใส่กระเทียมกับน้ำมันน้ำมันมีบ่ได้หะ
บ่อยากก็ต้องกินกินข้าวละล่าก็ได้แล้วก็กินยาใส่แล้วไปนอน บ่ต้องออกไปทงนาเด้อ
โอ้บ่บ่ได้ไปแล้วแม่ <laughs> ข้ามแล้ว
อืม เพราะว่าต้องรักษาร่างกายเนี่ย เราต้องรักษาไว้ คันซั้นมันไปหันไปหันไปนี่เลาะ
กระเทียมเด็นี่เหรอ
กระเทียมไม่ได้ข่างอันอันแนวแควนอ้าย
อยู่หันอยู่มันบ่
เห็นบ่
บ่ดีจักเทื่อก็ look up look up
ไอ้หมออันนี้บอกอีบอกกระถางอันหนึ่งไปใช่ปะ
พี่น้องพี่ฝนเลยทอดไข่ให้กินเด้อมื้อนี้
บ่เอาน้ำมันหลายเนาะสำ
แต่น้ำมันน้อยๆดีเนาะ ขัวขัวโอ้ยสุด
เห็นน้ำหมอค้างอีกอันหนึ่ง
เมีย
ยอดเลย
น่าสนใจขัวไข่ไอ้สายฝน
ขัวไข่ผัดผัก
ที่เอาหมอค้างตัวนี้
ไม่ทันแล้ว
หน่อย
ไม่ทันแล้วเธอฉันใส่อันนี้แล้ว
นี่ ล้างก่อน ลูกค้างอะไรหาใส่ผัก
ทอดไข่ดาวอะ
แล้วไข่ดาวแล้วไข่มุ้นอยู่ในเนี่ย
ไข่เจียวแม่ไข่เจียวเออไข่เจียวให้เออเห็นมันมันหอนๆกัน
โอ้ไข่เจียว
หมอค้างตัวนี้ค่ะตั้งแต่เขายังน้อยเขาได้ฮะ
คือสิ
อ๋ออันนี้ฮะ
พี่ฝนก็สิทอดไข่เจียวเด้อพี่น้องมาเบิ่งเด้
คือสิ คือสิแนวยากแท้ไข่เจียว
อไข่เจียวไข่เจียวพี่ฝน
เออ
หน่วยนี่ค่ะตั้งแต่เขายังน้อยผมหมอค้างอะไร ต้นทานค่ะนะ
อันนี้จะเอาใส่ระเบิดซอสไง
ได้แหละ
ใส่เม็ดแล้วทอดอย่างเดียว นะมึงมันนี่นี่แล้วก็จะทอดให้ไฟมันอ่อนจังหน่อย
หุงข้าวเจ้าอยู่นะ
อืมเขามีแล้ว
ข้าวเจ้าบ่แม่
พระเจ้า
กินข้าวเจ้าแล้วมันดีนะ
บ่อยากเขาในใจอยากต้มข้าวต้มค่ะจักว่ามันเมื่อยๆแล้วนี่
ถ้ามันเมื่อยแต่ฉันหันต้องต้มข้าว ต้มข้าวแล้วก็เอาหมูฝอยมาใส่
พี่ฝนทอดไข่
แล้วเอาซีอิ๊วสิดใส่ ตื่นตื่นขึ้นมาหันต้องกินน้ำ
เมนูกินแรงง่ายๆ
กินน้ำให้มันหมดหมดบาโดหนึ่ง อืม
ไม่ต้องยาก
อืม
แล้ว
ทอดไข่
แต่ตื่นขึ้นมาแม่ยังกินเบิดบาโดนี่เขาบอก
อู้ไอ้เพิ่นไป
เฮียนขัวไข่เมี่ยน
อีพ่อยังไม่ได้มาอยู่อ่ะ
เขากำลังมาแจกเขา
เที่ยงกำลังมา ไปเลยหอมแล้ว
บอกไอ้ฝนเฮียนขัวไข่เมี่ยนแบบมาไม่กะมาเป็นเชฟ
อีเมลว่าให้ไปไม่กล้าเป็นเชฟเลย ขัวไข่เป็นคนงานแล้ว
เฮียนขัวไข่เมี่ยน
เฮ็ดเลือดแปลงเป็ดเป็นอยู่ <laughs> ตำเลือดแปลงเป็ดเป็นอยู่
เออ
โอ้
เออแต่แม่บ่กินนะเฮ็ดให้ <laughs> เบิ่งเนี่ย
<laughs>
ไฟอ่อนบ่พี่ฝนใส่ไฟ
เออเอาให้แม่กินเหรอ
อืมไข่อ่อนเลยนี่
เอาใส่อีกบ่ครับตรงไหนทานบ่
เออแต่พุดตู้เด้อพุดตู้มากแม่นพุดตู้
รอดดูไอ้พ้นปะเฮาไปหาเห็ดเลือดแปลงเป็ดอยู่อเมริกาขายปะ
ประเด็นคือจะมีคนกินบ่
มีมีมีคนลาวกินเบิดแหละ ต่างของล่ากินจักมื้อ
โอ้ยแล้วหายมาเป็นบักหลาย
ว้ายควันมากเลยท่านผู้ชม
อืมต้องกินให้มันเบิดเด้อเพราะว่าโลหลาย
น่าจะไปล้างให้อ่านนะแม่ท้องน้ำใช่
โลหลายบ่ดีเด้อ
ฮะ
พยายามกินให้มันเบิด
ควัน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 
อืม
ยากินยากินที่หมดแล้วนี่
เพราะว่า เพราะยายาเลือดจางหั้นนะแล้วเอาให้มาหลายวะ
มันเป็นกระปุกหนึ่งกระส่งใส่น้ำกินก็กินไปเรื่อยๆมันเป็นวิตามินซี
อืม เออนั่นแหละตัวนั่นแหละต้องกินต้องกินคู่มื้อตัวนั้นแหละเพราะว่าเลือดของหลามันมันโลหลายโพด
เอ้ยยะได้แล้วบัด
แม่เรามาเลยเด้เราหอดเวียงแล้วมื้อมื้อเช้าแล้วเราแท็กหาลูก
แล้วฮอดเวียงละ
โดย
คันลาสิลาสิขึ้นไปเวียงมื้อใด
จักลูกก็เบิ่งเงินก่อนแม่เพราะว่าสิอันอยากพาแม่สุไปเที่ยววังเวียงเลย
โอ้
เออเออเออ
เบิ่งเงินก่อน
คันอันน่ะเออคันคันลาบ่ทันฟ้าวขึ้นไปบอกให้เราส่งส่งยานั้นมา
โดย บ่เบิ่ง
บอกให้เราเอาใส่แมวบอกไว้ ส่งส่งน้ำมันนั่นคนส่งอีหยังเกาะชื่อว่าจังใด
มีไซ
มีไซเออบอกให้เราเอาให้เอาให้มีไซบ่ให้มีไซส่งมา
มีไข่ เออพี่น้องไปทอดไข่พี่พี่ฝนทอดไข่เด้อ
บางเทื่อบ่ได้ขึ้นเมื่อนี่ก็ประมาณสิ้นเดือนเท่าแหละมามิเพราะว่าเบิ่งก่อน พอดีเผื่อแล้วเวียกแล้วงาน
เมนูมันจะแซ่บจังไดบูได้เพราะว่าลาเป็นคนปรุงเนาะค่อยเป็นคนอันทอด
โอ้ยหาว่า
เออคำหลาเป็นคนปรุงพี่ฝนเป็นคนทอด
เธอต้องคนปรุงเด้อ
ตัวเองทอดบ่แซ่บมาโทษเฮาได้
ขัวไข่เด้อพี่น้อง
ใส่น้ำมันน้อย
เออ รักเออสุขภาพทอดไข่เพื่อสุขภาพใส่น้ำมันน้อย
พวกไข่
จะเป็นขัวไข่พี่น้อง
ใส่ปลาแดกบ่
บอ
<laughs>
ใส่แป้งเลยแล้วเลยแล้วนี่
ลืมซื้อปลาแดกนายพลมากินเนาะโอ้ย
ขัวเลยพี่ฝนมันเป็นยังดอกเออ
บ่แซ่บ
แซ่บก็เป็นน้ำเจ้าจ้า
ว้ายแรงมากเดี๋ยว
โทษฉันไม่ได้ค่ะ
ให้เหลืองๆเออไฟกำลัง กรอบอืม
โอ้ยละ
ใส่ให้มันกรอบ
เนื้อซีอิ๊วอะ โอ้ยคนละอร่อยเลย
เอากรอบๆบ่
โอ้เอากรอบๆใช่มันจะหอมเออจักหน่อยครับมันเหนียวมัน มันจะแห้งๆเออจะกรอบๆถึงจะอร่อยเหลืองๆหน่อย
บ่มีตำส้มบ่
อ๋อ ส้มตำมีมีคุณแม่ถามว่ามีส้มตำบ่
แซ่บบ่
ตำนี้
ชิมมึงดูบ่แซ่บหรือบ่ผ่าน
ว่างเหรือเจ้าแหละอันนั้น
เอา
ทอดไข่ได้อพี่น้องเด้
เจ้าเป็นคนปรุงเนาะ
อมามาชิมทอดไข่น้ำกัน
เป็นไร
เธอเป็นคนปรุง ถามฉันทำไม
อืม
ได้อยู่
ได้อยู่
อืม
พ่อบอกด้วยนะอีกเลย
จะมาจะได้
เห็นว่านี่ก็เห็นกินเป็น
ทอดไข่
เขาใส่แป้งนัวลายผดมันจากจาง อีหลี
อืม
แป้งนัวลงลายผดมันจะมีบ่วงตัก เฮ้ย
เป็นนัวเป็นนัวจะสู้กินหลายเด้อ
ป้าลงไปซองบ่วง
อึ๊บ
โอ้ยขวไข่ซื่อๆสองบวงกูน่ะตาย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 
เอาบ่วงตักแกงได้
อืม
แรงกินนี่รับรองนัวอีหลี
ตายละตายละ
รับลึก
พี่น้องเป็นว่าเบิ่งเป็นกระแสบ่พี่บุญโอ้ยทอดไข่
ดีแล้วว่าบ่ใส่ซานะ
ตาย
พี่ฝนทอดไข่พี่น้อง
คำล่าไม่ได้ซอยมะเขือใส่เลย
อืม
เอาบ่ฮู้
ขัวขัวไข่กับใส่ซาวอ่ะ
ใส่ซา
พอดีตามด้วยที่นี่กับพัดเนื้อข้ามลาเลย ขัวเนื้อก็
บ่แม่นกิน
เรียบร้อยจ้า
ได้ <laughs> คือไวแทนขัวไข่
เอาเบิ่ง
เรียบร้อย
โอ้
จะไปยากอะไรแค่คั่วไข่เนาะ
เอา เออเอา
แล้วไม่ใช่ก้อยซีนอ่ะ
เออ
นะมาเบิ่งคำล่าไป
มาเบิ่งคำลาพี่น้องเพิ่นสิขัวซีน
หม้อนี้ก็แต่
อิสฝนคั่วไข่แล้วเนาะก็มาต่อที่ โอ้โหอะไรอย่างนั้น
น้ำตาล
น้ำตาลโอ้ระวังเป็นเบาหวานนะจ๊ะ
นะ
ระวังเบาหวานถามหานะจ๊ะหนู
น้ำตาลแบบ อันนี้ไม่ต้องใส่น้ำนะทุกคนมันก็มีน้ำออกมาแล้ว
ใส่น้ำตาล คันใส่น้ำตาลพอดีหั่น
ใส่น้ำมันวะ
หรอ
เอออันนี้เพราะว่ามันมีน้ำมัน
ใส่น้ำมันหน่อยเดียว
เพราะมันมีน้ำมันแล้วเนาะ
น้ำมันหมูเด้ แซ่บบ่
แซ่บบ่แซ่บก็จะเป็นต้องได้กินแล้วแหละ
ระวาย จะชิมแหละ ไม่
อืมได้ละใส่อันซุปผักซุปหลายบ่แซ่บ
ชิมแหละ ใครก็ไม่ดีดปาก
อ้าว
เป็นยังไงพอดีแล้วบอก
ใครก็ไม่ดีดปากแม่
<laughs> แต่อยู่ แซ่บไม่แซ่บก็จำเป็นต้องกิน
ใครก็ไม่ดีดปากแม่ก็ได้
เออมันก็แซ่บปานนั้นแหละ
เนาะแม่
แซ่บละแซ่บแล้ว
ชิมเหมือนกันค่ะ
สิบก่อนเพื่อความแน่ใจ
เพราะว่าใครก็ไม่ดีดปาก
เนี่ยทุกคน
ไป
เรียบร้อยเรียบร้อยพาข้าวแรงมื้อนี้เนาะ เนี่ย นี่อะไรโอ้อันนี้ซีนไก่ตั้งแต่เมื่อเว้นนี้นี่นะเนาะ
ใส่บุญอยู่ถ้วย เอา
มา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 ทุกคนมากินข้าวแรงน้ำกันเด้อบัดนี้เด้
มาปรุง
เมนูมื้อนี้สกัดสิประมาณนี้เนาะ
ทุกคนเอาถ้วยตัวเอื้อยเตรียมมาหาไว้เอาไปเก็บอันนี้ค่ะมีแต่สบู่ปะ ตัวเอื้อยตอนไปหาเอื้อยเอามานะตั้งหานะ ป้าเขาแห้งหมด
กินเลย
ไม่ได้ เอาเขาหน่อยกินไหม
แม่ <laughs> คือบ่นอนอยู่อันนั้น
เย็น
คือบ่นอนอยู่เตียงพู
ขึ้นไปนอน
มันบ่เย็นบ่
อืม
อ่ะเด้อทุกคนเด้ออ่ะขออนุญาตกินข้าวเนาะ
กินข้าวทุกคน
เห็นมากินข้าวแรงน้ำกันเนาะแซ่บ
แตงบ่ เอามาแตงบ่ได้ตำคือบ่เอามาปาดให้แม่สุกิน
บ่มีแต่เอาเอาบ่
เอออันนี้แหละ
ๆกินแบบง่ายๆง่ายๆจ้าวันนี้
กินคำเลยส้ม
เอาคนเอาข้าวเจ้านะ
ฮะ
ข้าวเจ้าป่ะ
เออเอาข้าวเจ้าเอาบ่เอาข้าวเหนียวค่อยกินข้าวเหนียวนี่ก็ได้
ข้าวเจ้าม้วน
กินข้าวเหนียวหาซะคน
กินอะไร
เจ้าหุงให้แม่สุตั้งแต่หลายมื้อ
เอาคือว่าไปไหน
อ้าวหุงเราก็กินบ่หมดแล้วกินเท่าใดก็เอา
อันน่ะ
อ่าฮะค่อยกินข้าวเหนียวนี่ก็ได้
ข้าวอันนี้คันกินบ่เบิดเอาตักใส่ตักแล้วเอาเข้าตู้เย็นเอามาเเอามาอุ่นกันนะ
อยากข้าวเจ้านะ